สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะรถยนต์อีซูซุนะครับที่จะมาพูดถึงวันนี้จุดเนี้ยมีปัญหาตั้งแต่ ดีแม็ก ขึ้นมาเลย ดีแม็ก ดีแม็ก Go Series Platinum ขึ้นมาเป็น All New ดีแม็ก ปัญหามันก็ยังไม่จบอยู่นะครับไม่รู้จะเสียไวอะไรขนาดนั้นในรถเนี่ยมีกี่ตัวกี่ตัวเสียทั้งหมดเลยนะครับตัวไหนไม่ได้ใช้บางทีก็เสียนะรถยนต์ที่มีสี่ประตูเนี่ยบางทีก็เสียนะไม่มีคนนั่งข้างหลังไม่ค่อยได้เปิดเสียได้ไงก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ย body ตัวเนี้ยเนี่ยนะเนี่ยเป็น ดากอนหรือว่าเป็น ที เอฟ อาร์ เนี่ยในจุดเนี้ยจะไม่ค่อยเสียนะครับแต่ว่าพอขึ้นเป็น ดีแม็ก เนี่ยไม่รู้สงสัยเปลี่ยนโรงงานทำไม่แน่ใจนะครับเสียบ่อยจริงๆเป็นอะไรที่ขายดีมากๆเลยนะในอู่ผมต้องมีติดอู่ไว้ตลอดนะครับสำหรับท่านที่ใช้ ดีแม็ก หรือว่าเพิ่งกดเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ รถยนต์คันนี้เป็น All New ดีแม็ก นี่นะเอาดูเรือนไมล์แบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโล เก้าหมื่นห้าร้อย กว่าโลนะครับอาการนี่ดู เห็นนะเดี๋ยวถ่ายติดหน้าอีก อ่าเห็นมือก็พอแล้วนี่นี่มือผมอาการก็คือกระจกไม่ยอมขึ้นไม่ยอมลงนะวิธีการทดสอบเบื้องต้นนะครับวิธีการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันค้างในจังหวะขึ้นหรือจังหวะลงเนี่ยวิธีการช่วยเหลือตัวเองสมมุติว่ามันไปกลางทงกลางทางอะไรเงี้ยนะ มันเอาขึ้นไม่ได้เราทำอย่างนี้เอาช่างหมูทำไงวะ นะเสียบ เสียบก่อนนะ เราเอามือข้างนึงเนี่ย กดปุ่มยกค้างไว้อ่ะกดไว้ แล้วก็มาทุบตรงมอเตอร์ตรงนี้ อันนี้ผมแกะ ไอตัว กาบประตูมันออกแล้วนะ ทุบอย่างนี้ทุบเลยทุบแรงๆหน่อยแต่ว่าอันนี้อย่าไปทุบแรงเราลื้อออกแล้วทุบตรงนี้ทุบเคาะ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 ให้มอเตอร์มันทำงานมือนึงเนี่ยก็ยกสวิตช์ค้างไว้ด้วยแต่คันนี้เนี่ยไปแล้วแหละนะการทดสอบมันจะมีสองจุดนะที่ชอบจะเสียนะครับก็คือหนึ่ง สวิตช์ไอหมอนี่เสีย นะครับเสียบ่อยเสียบ่อยมากๆถ้าเป็น ดีแม็ก ตัวเก่าๆเนี่ยจะไม่เสียนะก่อน All New เนี่ยจะไม่ค่อยเสียกันแต่ถ้าขึ้นเป็น All New ดีแม็ก เมื่อไหร่เนี่ยจะเสียสวิตช์นะครับกับมอเตอร์มอเตอร์อยู่นี่นี่มอเตอร์ตัวนี้ คันนี้เนี่ยผมทดสอบแล้ว สวิตช์มันไม่เสียอ้าวช่างหมูเสียบดิ อันนี้เป็นสวิตช์ตัวเก่านะครับ แล้วก็เอามอเตอร์เสียบ ทดสอบแล้วก่อนที่จะรื้ออย่างนี้เนี่ยก็คือสวิตช์มันอะไม่เสีย เอากด เห็นไหม ใช้ได้ นะครับ ใช้ได้ก็คือคันนี้ฟันธงเลยมอเตอร์เนี่ยมีปัญหานะ เห็นหลายๆที่เขาซ่อมมอเตอร์ได้ แต่ต้องบอกตรงๆผมซ่อมไม่เป็นนะครับซ่อมไม่ได้ไม่มีความรู้เรื่องไดนาโมเรื่องเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนอะไรเงี้ย เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมเปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวมอเตอร์มันก็ไม่ได้แพงมากนะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคว่ารุ่นเนี้ยทำยังไงมอเตอร์ถึงจะทนนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรื้อก่อน วิธีการรื้อเราถอดโครงตัวนี้ออกนี่นะมีน็อตกี่ตัววะช่างหมู
สองตัว
นี่หนึ่งหนึ่งตัวแล้วตรงไหนอีก อ่าสองตัวนี่มีไหม
ไม่มี
มีน็อตหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ดึง ประตูดึงข้างประตูนี่ออกนะ ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะมือเปิดเนี่ยไม่ต้องยุ่ง อ่ะทีนี้ เราแกะยางกันฝุ่นออกนะครับ แกะยางกันฝุ่นออกเดี๋ยวช่างหมูตรงข้างล่างมึงถอดยังวะ เนี่ย ถ้ามันค้างเดี๋ยวถอดกระจกก่อน ถ้ามันค้างอยู่ลักษณะ ของกระจกเปิดแบบนี้นะเนี่ยกระจกเปิดอย่างนี้เราจะไม่สามารถถอดรางกระจกออกได้ เราจะต้องถอดตัวนี้ก่อน นี่น็อตยึดรางกระจกนี่นะเบอร์สิบ เอาประแจเข้าไประวังตรงนี้ด้วยโคตรคมนะครับเดี๋ยวเลือด แล้วก็ถอดน็อตฝั่งนี้ออกแล้วก็ ค่อยๆดันกระจกขึ้นสูงไปเอาช่างหมูถอดตรงนี้ก่อน นี่นะถอดตรงนี้ แล้วก็ดันกระจกขึ้นไปสูงๆอ่าค่อยๆดันขึ้นไป นี่นะ ดันกระจกขึ้นไปปุ๊บ อ่า อ่าเดี๋ยวกูจับให้ก็ได้ ทีนี้เราก็ถอดรางกระจกออกมานะครับ วิธีการถอดรางกระจกก็ ถอดไอตัวประคองเท้าแขนเนี่ยออกก่อนนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปฉีกไอยางกันฝุ่นของลูกค้านะเดี๋ยวเสียหายแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ ตัวพลาสติกกันฝุ่นเนี่ยดึงดึงออกมาเลย อ่า อ่ะทีนี้น็อตจับรางกระจกจะมีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกอ่ะถอดออกมา ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากแต่ต้องระวังด้วยนะเวลาเอากระจกขึ้นเอากระจกลงเนี่ยต้องระวังฟิล์มนะเดี๋ยวฟิล์มจะเป็นรอยนะครับเดี๋ยวจะเสียมันมีนะมีชุดซ่อมขายไม่ใช่ไม่ใช่ชุดซ่อมแท้หรอกมันจะเป็นเปลี่ยนถ่านส่วนมากเห็นเขาบอกนะว่าถ่านมันจะหมดหรือไงนี่แหละนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เคยซ่อมเลยไม่เคยรื้อออกมาซ่อมแม้แต่ตัวเดียวนะครับเปลี่ยนอย่างเดียว ผมว่าเปลี่ยนมันน่าจะคุ้มกว่าหรือว่าใครมีเทคนิคการซ่อมอะไรก็มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่อ่า ถอดรางกระจกออกมา คันไหนสี่ประตูอย่างของผมเนี่ยคันขาวอะสี่ประตูประตูหลังไม่ค่อยได้เปิดแม่งก็เสียผมไม่เข้าใจเลยแล้วรางประตูเนี่ยเนี่ย พอน็อตพวกนี้หลวมเนี่ยประตูฉีกเลยนะครับ เนี่ยเอาเอาออกมาทีนี้เอากระจกลงให้กูก่อนช่างหมู ค่อยๆค่อยๆลูดลงนะอ่าโอเคลูดลงวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไหลนะเดี๋ยวกระจกกระจกมันจะแตก โอเค มาทีนี้มาเปลี่ยนโล่งๆเนี่ยวิธีการเปลี่ยนนี่นะ น็อต ของเขาเนี่ยเป็นหกแฉกไหนขอดูดิช่างหมูเบอร์อะไรวะ เบอร์ ที เอ็กซ์ สองห้านะครับอ่ะ จัดการ ถอดออกมา เห็นนะ มันถอดไม่ยากแต่ว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ของใหม่ นี่หน้าตาจะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวเนี้ย ไม่ใช่ลักษณะเดิม เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมยังไงนะครับ อถอดออกก่อน อ่าออกแล้ว ระวังดีดนะ โอเค ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เขาเรียกว่ามันออโต้นะครับกดขึ้นแตะจังหวะเดียวแล้วขึ้นสุดนะครับ มันไม่ค่อยทน นะข้อมูลผมมาอย่างนี้ก็คือตัวที่ออโต้เนี่ยมันจะไม่ทนจะพังไว ให้เปลี่ยนเป็นตัวที่ไม่ออโต้ดีกว่านะครับหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ pin pin ก็ เหมือนกัน นี่นะ สอง pin เหมือนกันแต่ว่า part number คนละตัว นะครับ นี่นะ part number เป็นตัวนี้ไม่ออโต้นี่นะ ตัวนี้จะทนกว่าของเดิมนะครับทนกว่านิดนึงนะอันนี้ผมได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะแล้วก็ รูน็อตเนี่ยเขาจะไม่ทำเกลียวมาให้เห็นไหม จะไม่มีเกลียวเป็นล้นๆเลย ให้เราขันอัดเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปตาบเกลียวเมื่อก่อนไม่รู้ ไปนั่งตาบกันอยู่ครึ่งชั่วโมง นะครับ ให้ขันอัดเข้าไปได้เลยนะ น็อตของเขาเนี่ยมันจะคม นะครับ เดี๋ยวช่วยจับ นี่ ขันอัดง่ายๆนะครับ มันจะเป็นการกันคลายไปในตัวนะ ไม่ต้องไปสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่ยอมทำเกลียวมาให้วะอะไรเงี้ย นี่เห็นไหมของเดิมเขาจะมีเกลียว นะครับ เนี่ย ขันอัดเข้าไปเลย เพราะว่าถ้าเกิด น็อตสามตัวเนี้ยถ้ามันคลายเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้รางกระจกได้นะ สังเกตว่า All New ดีแม็ก เนี่ยรางกระจกจะไม่ค่อยเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ดีแม็ก ตัวเก่าตัวแรกๆเนี่ยรางกระจกจะพังบ่อยมากๆนะครับมีอยู่สองส่วนที่จะพังก็คือมีมอเตอร์กับรางกระจกนะ ดีแม็ก ตัวแรกๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น All New เนี่ยจะเสียที่มอเตอร์กับตัวสวิตช์นะสวิตช์ที่เรากดขึ้นกดลงจะไม่ค่อยทนนะครับพังบ่อยมากพังไวมากๆนะไม่เข้าใจว่าทำไมยิ่งทำยิ่งแบบ ไม่ทนนะแต่ถ้าเป็นพวกดากอนพวกมังกรทองเนี่ยโคตรทนนะครับใช้กันยี่สิบปียังไม่เป็นไรเลย อ่าแน่นแล้วนะโอเคไปไปติดตั้งกัน
A few moments later.
วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับ รูดกระจกขึ้นก่อนอ่าจับไว้ แล้วก็ใส่รางกระจกเข้าไป ตรงนี้เอาให้ตรงนี่เห็นไหม ตรงแล้วเอาน็อตเบอร์สิบ คาไว้ก่อน อย่าเพิ่งยึดน็อตแน่นนะ แล้วก็ ค่อยๆยึดขา ตัวหลักอีก สี่ตัว ยึดขาให้แน่นนะครับตัวเนี้ยสำคัญต้องแน่นนะรถผมเคยคลายประตูเนี่ยช่วงเนี้ยฉีกเลยนะครับ อ่ายึดสองตัวนี้ พอยึดแน่นเรียบร้อยเราค่อยๆลูดกระจกลงมานะ ค่อยๆอ่า แล้วก็เอาตัวขามารับ ให้ตรงรูอย่างนี้ นี่แล้วก็ยึดน็อตแค่นั้นเอง นี่เรายึดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยตัวนี้มันยึดลำบากนะครับก็ กดกระจกให้รูมันมาตรงรูนี้ นี่นะอ่าขึ้นไป ตรงยัง อ่าตรงแล้วนะ เห็นนะมันจะตรงรูนี้ ตำแหน่งที่เขาให้ขัน หัวท้ายนี่ เห็นไหม ก็ ใส่น็อตเข้าไปยึดน็อตให้แน่น นี่ตัวนี้ก็ย้ำหน่อย โอเคอ่ะทดสอบสิทีนี้ อ่าลง หลุดไหม อ่าขึ้น อ่าลง นี่นะ โอเคเรียบร้อย อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่า มันไปเสียกลางทางเราเอามือข้างหนึ่งเนี่ย กดสวิตช์ไว้แล้วก็ทุบ มันจะอยู่บริเวณนี้มอเตอร์ก็ทุบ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  มันมักจะขึ้นเองนะเราทุบกระตุ้นมันหน่อยบางทีมันติดขัดพวกขี้ฝุ่นอะไรเงี้ย เราก็ทุบกระตุ้นให้มันขึ้นแต่ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆก็นิมนต์นะเปลี่ยนเลยถ้าไม่เป็นที่ สวิตช์ control ก็เป็นที่มอเตอร์นะพัง นะครับ ผมไม่เข้าใจตั้งแต่ ดีแม็กซ์ ตัวเก่าแล้วไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนาเลย นะครับ เสียแม่งทุกคัน นะ คันไหนไม่ใช้ก็เสีย นะครับคันไหนยิ่งใช้ก็ยิ่งเสียนะแต่ว่ารุ่นเนี้ย เราเปลี่ยนเป็นมอเตอร์แบบที่ไม่ออโต้นะเป็นแบบไม่อัตโนมัติมันก็จะทนกว่าเดิมนิดนึงนะครับใช้ได้นะราคามันก็ไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับวิธีการรื้อก็ไม่ยาก อ่าประกอบกับคืน ตอนรื้อไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวดูตอนประกอบแล้วกันนะ ฝาข้าง น็อตจุดนี้มีสองตัว นะครับ อ่าโอเค ไล่กาวดีๆ อ่า ทีนี้เอาฝา ประตูมาใส่ ฝาประตูมันจะมีพุกล็อกอย่างนี้ พุกขาวๆแบบนี้นะเนี่ยรอบๆเลย ใส่ให้ตรงล็อก อ่ากดลงไปแล้วก็ตบไล่ ดูว่าพุกมันตรง ตบ อ่าดูก่อนว่ามันแน่นหนาดีไหมหลุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้ ฝาปิดเสา A นะครับ สวิตช์เนี่ยมันจะไม่มีน็อตยึดไม่มีอะไรเป็นแค่สลักนะครับ วิธีการถอดอ่ะถอดตัวนี้ถอดยังไงช่างหมู ถ้าถอดงัดเลย วิธีการถอดเดี๋ยวเอามืองัดได้ไหมวะ นี่ไงนี่เห็นไหมงัดจากข้างล่างนี่นะ จะเสียบลงอย่างนี้ งัดเรางัดฝั่งฝั่งนี้นะงัดฝั่งข้างล่างนี้ นี่นะครับ เนี่ยออกละเห็นไหม มันจะเป็นสลักล็อก เวลาเราใส่แล้วก็เลื่อน เลื่อนจากตรงนี้ เลื่อนจากข้างอย่างนี้ใส่เข้าไป นี่ ปึ๊บ นี่นะ แล้วก็กดท้ายลงกึ๊บแค่นั้นเองนะครับ จุดสุดท้ายยึดน็อตที่มือเปิดประตูจริงๆน็อตมือเปิดมึงไม่ต้องไม่ต้องถอดก็ได้นะเนี่ย อืมถอดทำไมวะถอดแค่ตัวนี้ นี่ในเบ้ามือเปิด รู้สึกน็อตจะหายไปตัวหนึ่งหรือเปล่าอ๋อไม่มีใช่ไหม อ่าไม่มีไม่มีน็อตนะ อ่ะเดี๋ยวช่างหมูค่อยใส่ไม่เป็นไรเอายึดตัวนี้ให้ดูก่อนอะไร อ่าแล้วก็จะมีฝาปิดข้างนอกอีกชั้นหนึ่งโอเค เดี๋ยวตัวนี้ใส่นะอย่าลืมใส่ลูกค้าด้วย ก็ง่ายๆแค่นี้นี่เวลาเราทุบทุบตรงนี้ประมาณช่วงนี้ นี่ชุบช่วงนี้ มือหนึ่งก็กดตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ทุบ นะแรงๆสักนิดหนึ่งนะครับกระตุ้นให้มอเตอร์ทำงานถ้ามันไม่ทำงานก็ ถ้าไม่เป็นสวิตช์เสียก็มอเตอร์ส่วนมากจะเท่าๆกันนะบางคันก็สวิตช์เสียบางคันก็มอเตอร์เสีย นะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ